Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายนะคะที่ช่อง Faii Sales Benz ค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวกันไปในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานี้เองค่ะ นั่นก็คือ CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium Facelift คันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า CLS สองสองศูนย์ ดี คันนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง แล้วมีอะไรที่น่าสนใจมาให้เราจับจองกันบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ ใช่ต่อว่า มาเริ่มกันที่การตกแต่งภายนอกของเขาก่อนเลยนะคะ ว่าจะดูสวยสปอร์ตแค่ไหนค่ะ เป็นไงคะนี่กระจังหน้านะคะ ที่เห็นที่แปลกตาแล้วเปลี่ยนไปเลยของเขานะคะ เป็น ทรี ดี Star Pattern ค่ะ นั่นก็คือเป็นรูปดวงดาวแบบนี้นั่นเองค่ะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูมองเห็นก็รู้เลยว่าเป็น Mercedes-Benz ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็ยังให้เป็นแบบ Multi Beam มาเรียกได้ว่าเป็นไฟที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยค่ะ ดูด้านล่างนะคะ ส่วนด้านกันชนนะคะ ก็จะให้มาในรูปแบบใหม่ค่ะ แต่ก็ยังคงให้หลักพลศาสตร์หรือว่าหลัก Aerodynamic นะคะ สามารถทำให้รถเนี่ยคล่องตัวได้ดีเช่นเดิมเลยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของ CLS Facelift คันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือลายล้อค่ะ ลายล้อเขานะคะจะเป็นแบบ Multi Spoke ค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูหรูหรามากเลย แล้วก็มีการปรับขอบนะคะ จากขอบรุ่นเดิมเนี่ย สิบเก้า รุ่นนี้เป็น ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง ยางหน้าเนี่ยจะเป็น สองสี่ห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ยางล้อหลังนะคะ จะเป็น สองเจ็ดห้าทับสามศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ไปต่อกันที่จุดอื่นกันค่ะ และสำหรับประตูนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบระบบ Keyless Go แล้วนะคะ นั่นก็คือเปิดปิดประตูได้โดยไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลย ไม่ต้องหากุญแจด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็แค่สอดไปแล้วก็เปิดแบบนี้ได้เลย และที่สำคัญกระจกนะคะ ก็เอกลักษณ์ของรถ Sport Coupe นะคะ นั่นก็คือให้มาเป็นแบบ Frameless แบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นไงคะ ดูดีไซน์ไม่มีขอบดูสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบซูเปอร์สปอร์ตท้ายตัดค่ะ จับกระชับมือมากเลยนะคะ และพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้ค่ะ ปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางเลยนะคะอ่าโอเคค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะก็จะเป็นแบบ Wide Screen Cockpit นะคะ ซึ่งมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วทั้ง สอง จอเลย แล้วก็ทัชสกรีนได้แล้วค่ะ นอกจากทัชสกรีนได้ยังสามารถควบคุมได้ที่ทัชแพดตรงกลางแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถควบคุมหน้าจอได้ค่ะ เพื่อให้ภายในนะคะ ดูโปร่งโล่งสบายค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้ค่ะ เพื่อให้ห้องผู้โดยสารเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะโอเค เสร็จแล้วก็ สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จะเห็นได้เลยว่า legroom ก็เหลือค่อนข้างเยอะนะคะ นั่งสบายเลยทีเดียวค่ะ ด้านบนนะคะ บางท่านกังวลว่ากลัวว่าด้าน headroom หรือว่าศีรษะเราเนี่ยจะชนใช่ไหมคะ นี่ค่ะฝ้ายสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ นั่งสบายมากเลย คือเข้ามาแล้วก็คือยังเหลือด้านบนอยู่ค่ะ ก็ถือได้ว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งได้สบาย แล้วก็เบาะเขาอะจะค่อนข้างที่จะแบบโอบอุ้มตัวเราอะค่ะทำให้เราแบบนั่งแล้วกระชับสรีระมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ก็จะเห็นเอกลักษณ์ของ ซี แอล เอส เลยก็คือเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้นะคะ มีการ slope หลังคาลงมาด้านหลังนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ไฟท้ายค่ะสำหรับไฟท้ายนี่ก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งให้การส่องสว่างที่ค่อนข้างชัดเจน มองเห็นชัดเจนแน่นอน นอกจากนั้นนะคะ ดีไซน์ยังดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามอีกด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะ ตกแต่งด้วยท่อคู่แบบโครเมียมนะคะ ก็เสริมความสปอร์ตให้กับรถคันนี้เข้าไปอีกค่ะสำหรับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบ Hand Free Access นะคะ สามารถใช้เท้าเตะในการสอดเปิดได้ค่ะ กดลงไปที่ตาสัญลักษณ์ด้านใต้นะคะ จะมีเป็นกล้องซ่อนอยู่นะคะ ตรงนี้ซึ่งคันนี้ให้มาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันอีกด้วยค่ะ และสำหรับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี AMG Premium Facelift คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยค่ะ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ มีแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับระบบส่งกำลังนะคะ เกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะค่ะ เรียกได้ว่า performance ของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ขับขี่สนุกแน่นอนนะคะ กับรถสปอร์ตคูเป้คันนี้ค่ะ ก็คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ และถ้าใครนะคะอยากได้เงื่อนไขดีๆ ส่วนลดพิเศษพิเศษนะคะ ก็ติดต่อฝ้ายเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็ขอฝาก ซี แอล เอส คันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อฝ้ายเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ฝ้ายประจำอยู่ที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ เพราะทุกเงื่อนไขเราให้คุณได้ดีกว่าเสมอ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ